สำหรับในตอนนี้นะครับ ก็ผมจะพามาสร้างในส่วนของ block diagram แบบนี้นะครับ เพื่อไว้ใช้เป็น outline ในส่วนของการวางแผนงานเขียนแบบไฟฟ้านะครับ ด้วยตัวเราเองครับ ซึ่งวิธีการนะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมากนะครับ ทีนี้ก็คือไฟล์ที่เอาเข้ามาในนี้นะครับ คือจะเป็นไฟล์ที่เป็นนามสกุล bitmap นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าเป็น bitmap ต้องทำใน Paint ของตัวWindows ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปลงโปรแกรมอื่นๆนะครับ ผมก็เปิด Paint ขึ้นมานะครับ ทีนี้ก็ Ctrl O นะครับ ไปเปิดไฟล์ที่ผมดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตมานะครับ ก็คือเป็นไฟล์รุ่นของ PLC ตัวนั้นๆนะครับ จากนั้นผมก็ Open นะครับ จากนั้นผมกด Save นะครับ โอเค ตรงนี้ผมก็อาจจะพิมพ์เป็น PLC รุ่นM340 นะครับ PLC นะครับ แบบนี้ จากนั้นกด Save ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับผมก็มาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็มา Save As นะครับ โดยที่ไฟล์นามสกุลนะครับจะเป็น bitmap นะครับ ผมเลือกเป็น 256 color bitmap นะครับ แล้วกด Save นะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเคนะครับ ปรากฏว่าเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ จากนั้นก็กลับมาที่โปรแกรม SolidWorks Electrical ครับ แล้วก็มาที่ Library ครับ แล้วก็มาที่ Symbol Manager จากนั้นนะครับที่ Symbol Manager นะครับ ก็ให้เรา browse นะครับในส่วนของ class นะครับ ให้เลือกเป็น PLC นะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของที่ General นะครับ Symbol Type นะครับ drop down ลงมาเลือกเป็น Line Diagram นะครับ ซึ่งคือ Block Diagram นั่นแหละ ทีนี้มันจะกรองฟิลเตอร์เหลือเฉพาะพวก Diagram ซึ่งเป็นบล็อกนะครับ จากนั้นคัดลอกเลยครับ คลิกขวา Copy นะครับ แล้วก็ Paste นะครับ ทีนี้ไอตัวใหม่เนี่ย แล้วก็มาจัดการ property ก่อนนะครับ select เขาไว้นะครับ แล้วก็กด property ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ก็เราอาจจะให้ชื่อเป็น M340 ชื่อตรงรุ่นไปเลยนะครับ description กันเหมือนกันนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ โอเค เป็น line diagram ถูกต้องแล้วนะครับ แบบนี้ จากนั้นกดโอเคครับ ทีนี้ที่ M340 ตัวนี้นะครับ ให้ double click Open เข้าไปเลยนะครับ แล้วลบไฟล์ตัวเก่าออกนะครับ โดยการคลิกที่ boundary ตรงนี้นะครับ แล้วกด delete ซะ ทีนี้ที่ draw area นะครับ ก็จะมีในส่วนของการ insert ทั้ง CAD file แล้วก็ image นะครับ ในครั้งนี้นะครับ ผมจะเลือกใช้เป็น insert image นะครับ จากนั้นเข้าไปเลือกไฟล์ที่ผม convert มาเป็น bitmap เมื่อสักครู่นะครับ แล้วกด open นะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเคนะครับ แล้วก็วางนะครับ วางเข้าไปเลยนะครับ ถ้ามันใหญ่ไปก็คลิกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ stretch ลงมานะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจัดทีหลังนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ยืดนะครับ ให้สัดส่วนมีความสมมาตรนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็กดคลิกซ้ายค้างนะครับ เพื่อย้ายแบบนี้เลยนะครับประมาณนี้นะครับ จากนั้นผมก็กดปิดไปนะครับ กด yes นะครับ แล้วทีนี้นะครับที่ symbol นะครับ ที่ไฟล์นะครับที่หาเจอแล้วผมลบทิ้งก่อน ทีนี้ผมลองพิมพ์เป็น number 340 นะครับ แล้วกด search นะครับก็จะเจอจากนั้น double click มานะครับ แล้วก็นำมาวางนะครับ ก็จะใช้งานได้ตามปกติเหมือนกับในบทเรียนที่ผมสอนนั่นเองแหละครับผม